สิ่งที่เขาต้องการบอกกับคุณให้เข้าใจในตอนนี้เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคนใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีค่ะ สิ่งที่เขาต้องการบอกกับคุณให้เข้าใจในตอนนี้นะคะ random นะคะเป็นการ random เล่าเรื่องไพ่มันตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ อย่าเครียดนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะนะคะ สิ่งที่เขาต้องการบอกกับคุณให้เข้าใจในตอนนี้นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปหรือรักหรือชอบการดูดวงดู random พีอาการเนี่ย ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้กันละกัน โอ้ เป็นความคิดที่มันเหมือนแบบในใจเขาอะ คนคนนี้นะ มีความเครียดหรือความตึงเครียดที่บอกกับใครไม่ได้ หรือตัวเขาเองณเวลาเนี้ยหรือณขณะเนี้ยตัวเขาเองอะมีความ ไม่สบายอกไม่สบายใจ เหงาแล้วก็ป่วย นะคะ ภายเบื้องลึกภายในใจมีความเหงา มีความตึงเครียดกำลังเก็บกดทางด้านอารมณ์อยู่เห็นไหมเป็นไพ่ดาบ กุมเมถุนตุลจะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบคนที่มี มีความเครียดนะคะ หรืออุปสรรคบางอย่าง นอนดีกว่า ฉันไม่ ฉันอยากจะไปหรือฉันอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย เก็บกดทางความรู้สึกหรือเก็บอาการเก็บอารมณ์ สิ่งที่เขาต้องการบอกความในใจหรืออยากจะบอกกับคุณให้เข้าใจในตอนนี้ก็คือ เหมือนตัวเขาเองอะตอนนี้นะเขากับคุณอะ มีเรื่องระหองระแหงกันใช่ไหมหรือเขาก็คุณทำให้คุณไม่ถูกใจหรือไม่สบายอกไม่สบายใจคุณก็เลือกที่จะนิ่งและวางเฉยมากกว่าที่คุณจะ คอนแทค โอ้หรือมีปฏิกิริยาไม่ดีกับเขาเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอะ อะไรที่มันเกิดขึ้นหรือ ใจความความรู้สึกอะ มันเหมือนแบบตัวคุณเองอะ ตื่นรู้ตื่นเห็นทางด้านจิตวิญญาณหรือทางด้านความรู้สึกอะไรบางอย่าง เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวคุณตัวเขาเนี่ย มันเหมือนมีเส้นบางๆกั้นกะกั้นไว้ระหว่างความรู้สึกกักกันไว้ หรืออุปสรรคของการเดินทางระยะทาง หรือสถานที่ทำงานอะไรแบบนี้ค่ะ ทำให้ คุณกับเขามันเหมือนมีความต่างกันแล้วมีความเป็น อารมณ์ อารมณ์เป็นไพ่อารมณ์ขึ้นสี่ ดาบเป็นไพ่เจ็บป่วยไพ่อารมณ์ ในวินาทีเนี้ยมันโอ๊ยมันเฟลจังเลยอ่ะมันดาวจังเลยมันรู้สึกว่าโอ๊ยต้องการกำลังใจ ต้องการคนที่จะเข้ามาเนี่ยเหมือนแบบ ประคองอ่ะเออประคองจิตใจของเขาอะไรแบบเนี้ยนะคะนี่คืออารมณ์ของเขาฟีลของเขาที่เป็นเหมือนแบบเบื่อเบื่อเหนื่อยๆแหมแล้วขนาดนอนนี่ก็ยังใส่ชุดเกราะด้วยเห็นปะฉะนั้นแน่นอนค่ะตำแหน่งหน้าที่ของเขาทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่าย สภาพแวดล้อมทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่าย ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึก มีความตึง เครียด ภาวะตึง เหมือนตัวเขาเนี่ยกำลังหรือพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างให้ตัวเองมีความสุข แล้วซึ่งมันก็มองไปถึง part ของของคนที่กำลังมากำลังก่อเกิดกำลังกำเนิดหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยแล้วก็คิดถึงเฝ้าคิดถึง Queen of Pentacles คุณเนี่ยต้องเป็น เป็นอะไรที่เขารู้สึกว่ามีกำลังใจมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คุณจะต้องเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีรอยยิ้ม มีกำลังใจที่จะทำอะไรบางอย่างอะเพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้เขาอะเนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะบอกหรือแบบเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเนี่ยในเบื้องลึกภายในใจ มันต้องมีบางมุมหรือบางสิ่ง คุณเหมือนตัวคุณก็แบก แบกอารมณ์ แบกความรู้สึก แบกปัญหา แบกความรู้สึกที่มันเป็นเหมือนแบบ มีความตึงเครียด มีความวิตกกังวล มีความไม่สบายอกสบายใจไว้ มีความที่มันเป็นเหมือนแบบ มันรู้สึกเหนื่อยแล้วก็เบื่อกับสิ่งที่คุณกำลังเจอณปัจจุบันนี้ เพราะอะไร คุณเหมือนคุณแบกปัญหาทั้งหมดไว้ แบกโลกไว้ คือคุณอยู่กับเขาอะ มันไม่ได้เหมือนแบบคุณสุขเสมอไป มันก็มีบ้างนะ บางอารมณ์ บางฟีล บางสิ่งที่เป็น หรือแม้กระทั่งบางมุมบางอย่างที่ทำให้ความรู้สึกของเขาและคุณ เหมือนมีมีฟีลที่มันเป็นเหมือนพ่อแง่แม่งอนกัน หรือเป็นฟีลที่มันเป็นเหมือนแบบ อยากที่จะฉันอยากจะบอกเธอตรงเนี้ยฉันอยากจะทำไอ้ฟีลแบบเนี้ยให้มันเกิดขึ้นแต่ฉันก็ไม่ได้มีความกล้าที่จะทำเพราะว่าฉันก็มีอีโก้หรือมีกำแพงฉันมีข้ออ้างของฉันเยอะ มันเป็นแบบจุดจุดประกายของความคิดบางสิ่งบางอย่างที่เขาควรที่จะทำหรือเขาอะควรที่จะมอบความรู้สึกแบบเนี้ยให้กับคุณ แต่ตัวเขาเองอะมันเหมือนแบบไม่เคยได้ทำอะไรให้คุณเหมือนภาคภูมิใจมีแต่ทำให้คุณน่ะรู้สึกว่า fail down แต่คุณคุณก็ยังมีความเข้มแข็งหรือมีความอ่อนโยนมีมีความให้กับเขาอะฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่คุณให้เขาไปอะมันก็เลยรวมไปถึง part ของความรู้สึก ความ ความความอ่อนโยน ความอ่อนไหว ความมั่นคง ความที่มันเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร ก็ คือคุณเป็นคนเข้มแข็ง ฉะนั้นถ้าคุณจะถ้าคุณไม่เข้มแข็งอะ คุณจะอยู่กับเขาไม่ได้เปิดใหม่อีกหนึ่งใบนี่ไงเป็นความเข้มแข็งที่เหมือนแบบคุณ เหมือนไม่มีใครอะที่จะสามารถอะอยู่กับเขาได้ ไม่มีใครที่จะสามารถอยู่กับเขาได้ ไม่มีใครที่จะสามารถฮีลใจหรือพยุงใจเขาได้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คุณคือคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่เก่ง เอส เห็นไหม ถือไม้เท้าที่จะหยิบยื่นให้ ฉันไม่สน ถึงฉันจะเหนื่อยอยู่กับคุณมากเท่าไร ถึงคุณจะทำให้ฉันน้อยเนื้อต่ำใจสักเท่าไร ฉันก็ยังต้องอยู่กับคุณ เพราะอะไร เพราะความรักและความหวังดี ฉันไม่ได้มีข้ออ้างเหมือนคุณนะ ฉันเนี่ยอยู่แบบนี้ ถ้าฉันไม่พอใจคุณ ฉันก็จะเลือกนิ่งมากกว่า ฉันไม่ใช้อารมณ์เหมือนคุณ เพราะฉันผ่านด่านการใช้อารมณ์มาแล้ว ฉันอยากใช้สติที่มันมีคุณค่ามากขึ้น ที่มันทรงคุณค่า ที่มันเหมือนแบบเป็นคนที่มีสติ เป็นคนที่มีปัญญา และเป็นคนที่มีแบบความรอบรู้ในตนเอง ฉะนั้นแน่นอนค่ะ บางมุม บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเกิดจากความรู้สึกหรือจิตใต้สำนึกของคนของใจของสิ่งบางสิ่งที่มันเกิดขึ้นเห็นปะ ไม้เท้าค่ะ หนึ่งไม้เท้าคือไม้เท้าที่มอบให้ ความรู้สึกความหวังดีหรือความต้องการอะไรบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นแน่ๆนะคะ สวัสดีทุกท่านนะ ใครเข้ามาแล้วนะ เข้ามาใหม่นะ คลิปวิดีโอนี้พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ เนี่ยก็คือสิ่งในใจเหมือนตัวเขาเองเหนื่อย แล้วคิดย้อนกลับไปว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันไม่ได้เป็นผลดีกับการคบของคุณกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากตัวเขาล้วนๆเลย ตัวคุณนะแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เขาเหมือนตัวเขาเองก็รู้สึกมีจิตใต้สำนึกไหม รู้ทั้งจิตวิญญาณทางด้านความรู้สึกว่าตัวเขาอะ โอ้ รู้สึก รู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่เจออยู่ รู้สึกว่าเขาอะพลังงานมันถดถอย หรือสิ่งบางสิ่งหรือมุมบางมุมที่เป็นอยู่ตรงเนี้ย เขารู้สึกว่าเขา เขาไม่น่ารักอะ แล้วก็ไม่สดใส ไม่ ไม่ ไม่เป็นคนที่แบบอ่อนโยน แล้วก็น่าเข้าใกล้ น่าค้นหา เออ สำหรับ สำหรับคุณ โอ้ ตัวคุณน่ะให้อภัยเขาตลอดแหละ แต่ แต่มันก็มีความเหนื่อยบ้างแหละที่ฉันก็อยู่กับเธอเนาะ ฉันก็เหนื่อยมากอะไรเงี้ย เมื่อ เมื่อเธอรู้แบบนี้แล้วอะ คือสิ่งที่เขาเป็นหรือสิ่งที่เขาทำอะ เขาอยากให้คุณอะ หรืออยาก ตัวเขาเองอะ อยากที่จะเปลี่ยนหรือปรับ อยากให้มีอะไรบางสิ่งบางอย่าง เหมือน เหมือนแบบตัวเขาปรับให้มันได้มากกว่านี้ เพราะว่าชีวิตจริงอะ มันต้องอยู่กับความเป็นจริงอยู่ แล้วอยู่กับธรรมชาติใช่ไหม คุณอยากให้เขาเป็นคนคิดบวก แล้วก็จริงๆแล้วอะ ความหวังดีของคุณน่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ตอบรับโจทย์ที่คุณให้นะ คำพูดบางคำพูดของคุณน่ะ มันก็ มันก็ทำให้เขาคิดได้ แต่ว่าติดที่ว่าค่อนข้างจะมีอีโก้ หรือมีกำแพงค่อนข้างหนาเกินไป หรือสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเกินไปอะ มันเลยทำให้ ตัวเขาไม่สามารถที่จะลงได้จะด้วยวุฒิภาวะ จะด้วยความเป็นผู้นำ จะอยู่ในเหนือองค์กร อยู่ในบ้าน ติดความเป็นนิสัยความเป็นอีโก้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาเจอความรักที่มันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนอย่างคุณเข้าไปไง แล้วอีกอย่างหนึ่งบอกตรงๆว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ได้มีใครอยู่กับเขาได้นะ ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนโอ้โหมีใจกล้าหาญมากๆเลย ถึงจะอยู่กับเขาได้ เพราะเขาเป็นคนที่อีโก้เยอะ แล้วก็เป็นคนมีมาตรฐานสูง คิดเยอะ พูดเยอะ ทำเยอะ ไม่ได้มีความนิ่งนะคะ เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะมาก ใครที่อยู่กับเขาเนี่ยต้องมีความอดทน ฉะนั้นคุณมี The Star ในตัวนะคะ ถูกต้องเลย <laughs> ใช่เลยใช่ไหมอ่ะ เนี่ยมันเหมือนแบบคุณมี The Star ในตัวหรือเป็นคนที่อดทน ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่อ่อนโยน อดทน ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ละเอียดอ่อนมาก คนที่เข้ามาดูเนี่ยนะคะ เหมือนตัวคุณมีความอดทนค่อนข้างสูง แล้วก็พร้อมที่จะจับมือหรือพยุง คุณน่ะไม่ค่อย คุณรู้ทั้งรู้ว่าถ้าเขาไม่มีคุณน่ะ เขาจะเป็นยังไง คุณก็ไม่เลือกที่จะปล่อยมือเขา เพราะคุณสงสารเขา มันมีทั้งความรัก ความหวังดี ความเวทนา ความสงสาร อะไรแบบเนี้ย คุณถึงได้ มันถึงมีทั้งความอดทนอยู่ในด้านเรื่องความรักครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้ว แล้วก็นิสัยคุณที่คุณเป็นแบบเนี้ยมานานเนิ่นนานแสนนานด้วยนะคะ ความอดทนของคุณค่อนข้างสูง สิ่งต่างๆที่อยู่กับตัวคุณค่อนข้างสูง ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คุณก็เลยไปมีเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางด้านความรู้สึกกับเขา เมื่อครั้งหนึ่งเหมือนตอนหนึ่งที่เขาแบบรู้ใจตัวเองว่าเขาจะต้องทำอะไร ให้จิตใจเขาเข้มแข็งมากกว่านี้ ให้เขาดีมากกว่านี้ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากที่จะทำอะไรให้มันดีมากยิ่งขึ้น อยากที่จะเหมือนแบบไม่อยากใช้อารมณ์อีกแล้วอะ เพราะว่าการที่เขาได้ใช้อารมณ์หรือได้ใช้ความคิดในสิ่งที่มันไม่ดีอะ มันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขเลย ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาไม่ได้มีความสุขอะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องปรับแล้วนะ ถ้าไม่มีคุณเนี่ย ใครจะมารับสภาพเขาได้วะเนี่ย อะไรประมาณเนี้ย เออทำไมเขาไม่เป็นคนอ่อนโยน ก่อนหน้านั้น คุณกับเขาก็ เขาก็แสดงความรักกับคุณได้มากมาย ทำไมตอนนี้เขาต้องเอาชนะ เอาเป็นว่าคนคนนี้นะ รู้ว่าจริงๆแล้วถ้าเขายังเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ เขาก็จะเสียคุณไป เพราะตัวคุณอะเป็นคนที่เข้าใจเขาคนเดียวแหละตอนเนี้ย มันไม่มีใครที่จะมานั่งเข้าใจเขาแหละ เพราะว่าถ้าไม่มีคุณน่ะ ก็ไม่มีใครที่จะมานั่งเข้าใจเขา เหมือนกับอย่างที่คุณเป็น เหมือนกับอย่างที่คุณทำ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ต้อง ที่ต้องยอมรับก็คือนิสัยใจคอของคุณ คุณแมน คุณเก่ง คุณแกร่ง คุณสามารถอยู่กับเขาได้เนี่ย เขายอมรับใน ในใจคุณมากๆเลย โอ้ ก็ไม่ธรรมดานะ ถ้าอยู่กับเขาได้ เพราะว่าตัวเขาเนี่ย มันเหมือนแบบ เขา ถ้าเขาไม่ชอบใจ หรือเขาไม่โอเคกับสิ่งไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่แสดง ในมุมของความรักนั้นออกมา หรือตัวเขาเองก็จะไม่พูด ไม่เจรจา ไม่ ไม่แสดงอะไรเลยใดๆทั้งสิ้น แสดงว่าคุณน่ะต้องเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาต้องการแล้วล่ะตอนเนี้ย แล้วตอนเนี้ยความนิ่งของคุณหรือสิ่งที่คุณกำลังที่จะแสดงออกกับเขา คุณอยากให้เขารู้ว่า ถ้า การที่เราไม่ชอบให้ใครทำอะไร เราก็ไม่ควรที่จะทำแบบนี้กับคนฝ่ายตรงข้ามใช่ไหม ฉะนั้นแน่นอนค่ะ สิ่งที่คุณกำลังทำ หรือสิ่งที่คุณกำลังคิดเนี่ย มันก็เลยทำให้มีหลายสิ่งหลายอย่างหรือมุมบางมุมมาสะท้อน ทางด้านความรู้สึกที่มันกำลังก้าวออกไป ก้าวกระโดดออกไป หรือสิ่งบางสิ่งที่มันกำลังที่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น และบอกได้เลยว่า บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย มันก็คือความรักนะคะ แต่เขาจะเป็นคนที่รู้จักความรักน้อย ก่อนหน้าเนี้ย เออ ก่อนหน้าเนี้ย คุณน่ะเป็นคนจุดประกายทางด้านความรักให้กับเขาได้รับรู้ว่า จริงๆแล้วคนเราอ่ะมันต้องมีความรักนะ มันจะอยู่เป็นแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเรารักใครเราต้องแสดงออก หรือเราแฮป เรา เรามีความแฮปปี้กับเขา เราต้องแสดงออก ไม่ใช่ว่าเรารักเขาแล้วเราไม่แสดงออกแล้วเขาจะรู้ได้ไง นี่คือตัวคุณค่ะ ที่เขาอะรู้นะคะ รู้ตอนนี้ว่าสิ่งที่เขารับรู้มาตลอดอะคือตัวคุณนะที่ ที่แสดงความรักความหวังดีให้กับเขาได้รู้จริงๆ ได้รับทราบว่า ความรักอะจริงๆแล้วอะมันอยู่ไม่ไกลนะ มันก็อยู่แค่นี้ มันต้องเหมือนใช้ ใช้ใจในการคบหรือสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยมันก็ต้องมี มีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ให้อภิสิทธิ์กับฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ย อืม เอาจริงๆอะ สิ่งที่เขาอยากบอกก็คือ มันก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ อิทธิพลทางด้านความรู้สึก อิทธิพลทางด้านจิตวิญญาณ หรืออิทธิพลทางด้านสิ่งที่มันขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรก็ตาม หรือสิ่งที่มัน มันตามมาอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ระหว่างความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเรียกว่าเขาก็ทดสอบหัวใจมาเนิ่นนานแสนนาน หรือสิ่งที่เขาเจอมานะ เขาไม่กล้าที่จะแม้กระทั่งบอกชอบบอกรักหรือแสดงความรักให้กับคุณ แต่จริงๆก็แอบมีหึงหวงบ้าง <laughs> อะไรแบบนี้เนาะ เพราะความดื้อหรือความ ความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะเกินนะคะ นี่คือตัวเขาหรือนิสัยใจคอของเขาที่แล้วก็ข่าวความเหงาของเขาว่ามันเกิดจากตัวเขาล้วนนะ เออ เกิดจากตัวเขา เกิดจากความ ความใช้ชีวิตของเขาหรือสิ่งที่เขาเป็น มันไม่ได้ เกิดจากตัวคุณ เพราะว่าตัวคุณน่ะก็เป็นคนที่มอบให้อยู่แล้ว ไม่ได้ทำให้เขามีความไม่ดีใช่ไหม เออ คุณน่ะเป็นฝ่ายที่ให้ใช่ไหม แล้วฝ่ายที่ให้ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ มอบความรักความรู้สึกที่ดี ถ้าทางด้านโหราศาสตร์ไพ่พุธวันศุกร์ค่ะ มีเสน่ห์เนาะ กุมเมถุนตุล มีนกรกฎพิจิกนะคะ ก็ แล้วก็ดิน แต่เป็นดินแข็งนะคะ ดินแบบภูเขา ดินที่เป็นเหมือนแบบเหมือนใจอะ ที่มัน แข็งแกร่งอะ <laughs> ง่ายๆนะ เนี่ย เครียดวิตกกังวล เพราะมันมีคำพูดบางคำพูดที่ตัวคุณอะฝากไว้ให้เขาคิดได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาจะไม่ได้ค่อยคิดเรื่องบางเรื่องหรือมุมบางมุมได้ล่ะค่ะ แต่พอคุณได้พูดได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือสิ่งต่างๆที่มันมีอยู่ตรงเนี้ย มันทำให้เขาคิดได้ว่าเขาควรที่จะต้องทำยังไง เขาควรจะต้องอยู่เลเวลไหน เขาควรที่จะเป็นแบบไหน อะไรแบบเนี้ยนะคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น หรือมุมที่มันเกิดขึ้น มันจะเป็นมุมสะท้อน หรือเป็นมุมที่หักเห ระหว่างความรู้สึกของคุณและความรู้สึกของเขา ไม่มีสิ่งไหนเลยค่ะ ที่มันจะมาปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ ถ้าเขาไม่เปลี่ยนตัวเอง ไม่มีใครช่วยเขาได้นะคะ ถ้าเขาไม่เปลี่ยนตัวเอง วันนี้มันก็เป็นวันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย แล้วเขาก็เฟล เขาอยากจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อความรัก เขาอยากจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครสักคน เขาอยากจะเปลี่ยนเพื่อ เพื่อสิ่งที่มันเกิดขึ้น เขาอยากจะเปลี่ยนมากๆนะคะ นะคะ เขาอยากจะทำยังไงให้มันเหมือนแบบ สิ่งที่มันมี สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่มันเป็นแบบนี้ รู้ตัว รู้ตัว ต้องการ อยากพูดนะคะ อยาก มีความรู้สึกที่มันมั่นคง เหนื่อยกับอารมณ์ เหนื่อยกับความรู้สึกของตัวเอง เหนื่อยกับสิ่งที่ตัวเองทำ ตัดสินใจไม่ได้ เพราะก่อนหน้านี้คุณจะไปคอยเป็น จี พี เอส ในการตัดสินใจให้กับเขา คอยช่วยเหลือเขา คอยพูด คอยบอก คอยเตือนทุกอย่างให้กับเขา ฉะนั้นแน่นอนค่ะ เขาก็เลยไม่อยากที่จะต้องการทำอะไรใดๆทั้งสิ้น เขาได้อยาก ให้ใช้ชีวิตเหมือนแบบให้มีความสุข นะคะ ถ้าเขาจะมีความรัก เขาก็ต้องมีความรักกับคุณ เพราะเขา เพราะเขารู้ว่าคนที่มาเติมเต็มหัวใจเขา หรือทำให้เขามีความสุขได้ก็คือมีแค่คุณ ไม่มีใครรับเขาได้ เพราะว่าเขาเป็นคนแบบนี้ อารมณ์ คำพูดตรง ถ้าใครที่อยู่กับเขาก็ต้องเหมือนแบบคอย คอยใช่ไหม เนี่ยนะไพ่อารมณ์ขึ้น เป็นคนเจ้าอารมณ์และพูดตรง คำพูดของคุณน่ะมีความหมาย วันนี้คำพูดของคุณมีความหมายมากสำหรับเขา เขาคิดได้ค่ะ นะคะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรตอนนี้เขาก็ไม่มีความสุข เขาดูไม่มีความสุขอะ เหม่อลอย คิดถึง คิดถึงคำพูด คิดถึงว่าเขาจะต้องปฏิบัติยังไง จะต้องโฟกัสยังไง ธาตุดิน ราศีพฤษภกันมังกร อยากแฮปปี้ อยากมีความสุข ไม่อยากอยู่ติดห้วงอารมณ์แบบนี้ นะคะ แล้วก็อยาก อยากแบบ อยากใช้ชีวิตกับคนที่เหลืออยู่ อยากทำให้คุณมีความภาคภูมิใจในตัวเขา ซึ่งอยากจะขอโทษ อยากพูด คำบางคำที่เขาไม่เคยได้พูดในใจ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ วันนี้มันเป็นวันที่เขารู้สึกว่า รู้สึกได้ คิดถึง ต้องการ อยากขอโทษ ในสิ่งที่เขาได้ทำไป เขาไม่ได้ตั้งใจ บางทีเขาก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเขาทำอะไรลงไป ฉะนั้น random เนี่ยเป็น random ของคุณค่ะ กับเขาใช้วิจารณญาณนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็มี ความคิดถึง คำขอโทษ สิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณอะไรอย่างเงี้ย ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ รับรอยยิ้มในการดู random อย่าไปเครียดมากนะคะ เพราะชีวิตเราเครียดมามากแล้ว ดู random อ่ะ ดูให้มีความสุขค่ะ นะคะ และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยิ้มรับพลังงานดีๆนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ